คลิปนี้ผมถ่ายเอาไว้เมื่อกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนั้นกระถินเทพาอายุครบ สอง ปีพอดีเลยครับ สังเกตนะครับ ต้นกระถินเทพาสูงเกิน สี่ เมตรไปแล้วครับ และถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ ต้นแดงต้นไม้อื่นยังไม่ถึงเอวเลยครับ สังเกตไหม และส่วนนี้นะครับ ผมไม่ได้ปลูกเฉพาะกระถินเทพานะครับ ผมปลูกกระถินเทพาหนึ่งแถว สลับกับไม้โตช้าอย่างเช่น ไม้แดง ไม้รัง ไม้พยุง ไม้ยางนา ไม้มะค่าโมง ปลูกสลับกันแถวเว้นแถวนะครับ ก็คือกระถินเทพากับไม้โตช้าพวกนั้น เขาจะห่างกันที่ สอง เมตรครับ เพราะคิดว่าไม้วงถั่วอย่างกระถินเทพาเนี่ยเมื่อเขาใบร่วงมาเต็มที่แล้วช่วยกันคุมหญ้าเต็มที่แล้ว ทิศวันก็จะตัดออกครับ ตามแผนก็คือเราจะตัดออกในปีที่สามครับ ซึ่งเมื่อเราตัดต้นกระถินเทพาออกหนึ่งแถวนะครับ ไม้โตช้าของเรา มันก็จะห่างกันแถวหนึ่งก็จะห่างกันอยู่ที่สี่เมตรครับ แต่ละต้นก็จะห่างกันสองเมตรแบบนี้ครับ แต่ถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ต้นกระถินเทพาก็ยังเหลืออยู่หลายต้นครับ มันผิดแผนครับ เพราะว่าเราเห็นเขาโตเราก็ไม่อยากจะตัด ทำใจตัดไม่ลงครับ และนี่คือต้นกระถินเทพาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้ทั้งไม้กระถินเทพาแล้วก็ไม้โตช้าอื่นๆท่วมหัวไปแล้วครับ เป็นกำลังใจให้กับคนปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับ พี่ปลูกต้นไม้ยังไงพรุ่งนี้มันก็โตแน่นอนครับ